กเปลี่ยนความคิดกับรุ่นพี่
โอ้โห
แต่ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจดีขึ้น
ทำมัดทำแมงนะดู ใช้ได้นะใช้ได้นะ
และไม่ได้ร่วมมือกัน
แต่งออกมาหน้าเหมือนลิงเราได้ไปดูหรือเปล่า
สุดท้ายคุณซอจุงด็อก ก็เดินมาถ่ายคลิปการ
ฮะ
แต่งออกมาหน้าเหมือนลิงปากิจหรือเปล่าช่วงนั้นเราไปดูกันที่แสดงโชว์อะ
ทำงานของคุณลุง
ไม่เหมือนรอด
ไม่ขอให้สอนแต่ขอครูพักลักจำโดยวิธีการแบบนี้
หน้าเหมือนอะไรอ่ะ อะไรทำอะไร เขียนอะไรเนี่ย
นี่คือความดื้อดึงของช่างทำเครื่องปั้นดินเผา
โอ้โหโอ้โหมีการเขียนหน้าด้วย
ที่มีทิฐิแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ได้แล้วครับ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ขอให้เขาสอนดูหรอกครับ
ป๊าป๊าจะล้างออกไหมเนี่ย
สิ่งที่ต้องเรียนรู้มันไม่พอแล้วครับ
ออด
เหมือนโจรสลัดอ่ะอีฟ
ก็เพื่อเป็นการพัฒนา
ฮะ โอ้โห
ในตัวของผมเองด้วย ก็ต้อง
ขอคิ้วเข้มๆหน่อยนะครับ
เรียนรู้จากคนที่ผิดพลาด
โอ้โหเขียนคิ้วเข้มเข้ม
ค่อยๆ เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อที่ผมจะได้
ตั้งใจมากเลยอ่ะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นไง
ชอบคิ้วเข้มๆ
เนี่ย
ชอบคิ้วเข้ม
คิ้ว
คนหนุ่ม
เข้มเหรอ
ใหญ่
สาวที่ทำเครื่องปั้นดินเผา
<laughs> ทำคิ้วใหญ่เหรอโห
ส่วนใหญ่ก็ต้องเดินมาหาความรู้
<laughs> คิ้วใหญ่คิ้วใหญ่
เป็นไงคิ้วใหญ่เป็นไง
ซึ่งเขาจ้างทำงานก็คือเสนอทาง
<laughs> คิ้วใหญ่
คิ้วใหญ่
จะหลุด
ที่จะทำให้เขาทำได้
ตลกเหรอ
เอาขอ
เรื่อย
ดั้งโด่งๆเลยนะครับ
ลายดั้งด้วยลายดั้งด้วย
คุณซอจุงด็อกก็ต้องรอวันที่จะลดทิฐิลงและเดินมาหาความรู้ในสักวัน
อือหือ สนุกเลย
สีอะไรเนี่ย
เมื่อถึงเวลาเลิกงาน
อุ้ยสีดำจมูกแหว่งหรือว่าเนี่ย
คนงานต่างก็เก็บ
<laughs>
เรียบร้อย
อุปกรณ์ในการทำงาน
ฮะ
ไหนดูดิ เอาไหนดูดิป๊าป๊าดูดิ
ทำความสะอาด
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ
ไหนป๊าดูดิ
แล้วก็
แต่ป๊าหันหน้ามาใกล้ๆดิ ตัวอะไรอ่ะไหนมองไม่ค่อยเห็นเลย
เพื่อเริ่มงานที่รออยู่ในวันพรุ่งนี้
จมูกเขาเป็นอะไรอ่ะอีฟ
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
<laughs> ยังไม่พอเหรออีฟเหรอเอาเพิ่มอีกเหรอโอ้ยเขียนอีฟอีกโอ้โหเอาตัวเอง
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย
เพราะเวลาที่ต้องสัมผัส
นะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
ไมยากล ถ้าไม่ทราบ
แต่งหน้าโหแต่
อ๋อ
มายากลก็จะกลับเป็น
อ๋อ
เปลือกตาใช้ได้นะ
เสื้อผ้า ซักยาก
ได้ไหม
เปลือกตาใช้ได้นะโอเค
เอาเขียนคิ้วเองด้วยเอาละเอาละโอ้โห
เปลือกตาใช้ได้นะ
คืนนั้น
เอาทำอะไรเทพนาจานะเอาแล้วสามตาเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวได้อาบน้ำอีกรอบนึง
เรามาที่พักของคุณซอจุงด็อกที่อยู่ข้างๆโรงงาน สวัสดีครับ อ้าวครับ
ดู
เชิญเลยครับ
เอาเขียนหนวดอีกฮะ
ว่า
มาจากไหนเหรอครับ
เออ
อ๋อผม
เอาแล้วโอ้โหอีฟ
อยู่ห้องไหนก่อนครับ แล้วก็ย้ายมา
แล้วแม่จะล้างออกไหมอ่ะ
ล้างออกนะ ล้างไม่ออกนะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปอาบน้ำสระผมนะอีฟนะโอ้โห
นี่เสื้อผ้าที่ใช้ในฤดูหนาวนี่ครับ อ๋อเสื้อกันหนาวครับ
<laughs>
แต่ช่วงนี้พอฝนตกแล้วก็
อะไรเพิ่มอีกอะลูก
อากาศมันเย็นครับ ก็เอาออกมาใส่
เพิ่มให้ใคร
บ้านอยู่ไหน
พอแล้ว
เพิ่มตัวเองเหรอโอ้โหเขียนตาโอ้โหอ่ะโอ้โห
เหรอครับ จังหวัดทางยางครับ อยู่ทางเหนือนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ กลับบ้านเมื่อไหร่ครับ
อ่ะ
ป๊าป๊าแต่งหน้าให้หนูมั่งสิ
สุดสัปดาห์ครับ
อ่ะสลับกันสลับกัน
อ๋อครับ
โอ้
ป๊าป๊า
ช่าง
เอา
แต่งหน้า
ทำเครื่องปั้นดินเผาที่ต้องจากบ้านมา
ละเอาละอาตาป๊าป๊าแต่งหน้าให้อีฟบ้าง
อืมไม่ชัดเลยเอาใหม่
ทำงานห่างไกลจากครอบครัว
ป๊า